ก็ศึกษามาเวลาท้อเวลาเมื่อยมันก็มีเพราะเขาเป็นคนเนาะ ฉะนั้นเวลาข้าพเจ้าท้อว่าจะเมื่อยเนี่ยข้าพเจ้าจะเบิ่งสตีฟ จ็อบส์ผู้ก่อตั้งบริษัท Apple นี่นะบ่จักอันน่ะ โทรศัพท์ iPhone ต่างๆนี่ อันนั้นสตีฟ จ็อบส์เพิ่นบอกว่า <coughs> กิจวัตรของสตีฟ จ็อบส์เนี่ยเพิ่นตื่นแต่6โมงเช้าทุกๆวัน เนาะเมื่อตื่นแต่6โมงเช้าทุกวันนี่สตีฟ จ็อบส์จะถามตัวเองในกระจกว่า เป้าหมายของชีวิตของเขานี่คืออีหยัง เนาะเขาจะถามตัวเองว่าถ้าวันนี้เป็นวันสุดท้ายของชีวิตนี่ เขายังจะทำสิ่งที่เขากำลังทำอยู่นี่หรือบ่ ฉะนั้นข้าพเจ้าเวลาตื่นมาตั้งแต่เวลาท้อเวลาเมื่อยเนาะเวลามันรู้สึกลอยๆเพลียๆแล้วก็ขี้คร้านและตื่นก็ขี้คร้านตื่นไปไสก็ขี้คร้านไปก็มีบางช่วงก็มี นะผมเฮ็ดจังได๋ ผมก็ต้องมาเบิ่งเพราะว่าผมได้ปริ้น รูปของสตีฟ จ็อบส์แล้วก็คำเว้าของสตีฟ จ็อบส์ติดไว้ที่เพิ่นบอกว่า แต่ละมื้อเพิ่นตื่นแต่6โมงเช้าแล้วก็ถามตัวเองในกระจกว่าถ้าวันนี้เป็นวันสุดท้ายของชีวิตนี่ เฮายังสิเฮ็ดแบบนี้หรือบ่ ผมเหมือนกันผมก็เลยไปคิดคือเพิ่นว่า เฮาเมื่อยเฮาท้อบ่อยากลุกออกจากบ่อนนอนบ่อยากลุกออกจากเตียงนอน เนาะเจ็บตัวอย่างว่าเพลียว่าซั่นซะมื้อนั้นเฮาเฮ็ดงานหลายเนาะนอนก็ดึกมื้อตื่นมาก็ต้องไปต่อสินะ ผมก็ต้องเอาความรู้จากสตีฟ จ็อบส์มาเว้าคือว่า คิดตามสตีฟ จ็อบส์ว่าเอ้าถ้าว่ามื้อนี้เป็นวันสุดท้ายของชีวิตมื้อนี้แหละเป็นวันสุดท้ายของชีวิตนี้ และเฮาเฮ็ดแบบนี้นี่เฮาภูมิใจหรือยังนะ มาคิดออกมาแล้วถ้าคำตอบว่าบ่ภูมิใจและเฮาควรเฮ็ดอย่างภูมิใจ เนาะข้าพเจ้าก็ เกิด มีความคิดเกิด ว่าตระหนักรู้ตัวเองทันทีว่า เฮาต้องไปเฮ็ดได้คันเฮาว่ามื้อนี้เป็นวันสุดท้ายของชีวิตนี่ สิ่งใดที่เฮ็ดให้ภูมิใจที่สุดก็คือเฮาต้องไปเฮ็ดให้คนอื่นมีความสุข เฮาต้องเฮ็ดให้ผู้อื่นมีความสุขให้ได้ สิ่งนี้สำคัญที่สุดครับคือเฮาต้องเฮ็ดให้คนอื่นมีความสุขกันได้เฮ็ดให้คนอื่นยิ้มได้ เนาะคนอื่นนี่คือแบบก็ต้องเป็นคนของเฮา ทีมของเฮาเป็นหยังคือว่าซั่นเพราะว่า คือว่าทำบุญไปแล้วมันก็ตอบสนองบุญมาได้ว่าซั่นซะ กับอีกหลายๆบ่อนเขาต้องเข้าใจได้ว่าถ้าบ่แม่นทีมเฮาบ่แม่นคนของเฮานี่ ส่วนมากนี่แม่น ถึงเฮาสิฮักเขาแค่ใดครับมื้อหนึ่ง เขาก็ บอกเฮาเหมือนเดิม มื้อหนึ่ง เมื่อเขาบ่ได้ประโยชน์จากเฮาเขาก็ไปนินทาว่าหลายของเฮาบ่แม่นจริงเขาก็หาเรื่องมาบอกเฮาว่ามันเป็นหมดทุกคนนั่นแหละฉะนั้นมื้อนี้นี่ผมก็เลยว่าชีวิตผมนี่มันต้องคิดถึงว่ามื้อนี้เป็นวันสุดท้ายของชีวิตนี่ผมสิเฮ็ดอีหยังให้คนอื่นภาคภูมิใจตลอดเวลานะฉะนั้นครับ สิ่งที่ผมสร้างมาเนาะซึ่งมันเป็นชีวิตทางเข้าใจบ่ มันเป็นชีวิตมันเป็นสิ่งที่ผมฮักเป็นสิ่งที่ชีวิตพวกผมต้องการมันเนาะเป็นสิ่งที่พวกผม อยากเดินต้องชีวิตต้องเป็นแบบนี้ว่าซั่นซะผมต้องการชีวิตแบบนี้และผมต้องประสบความสำเร็จแบบ happy happy นี่บ่หมายว่ารวยล้นฟ้าต่างๆกันบ่ได้แม่นเด้ เนาะผมต้อง อยากให้ทุกคนนี่มีความสุขให้ได้ แล้วเวลาผมไปหาไผนี่ เขามีความสุขนำผมเนาะ ผมไปหาไผเขายิ้มได้ ผมไปหาไผนี่เขา happy และทุกคนมีรายได้โดยเฮาไปหาไผช่วยผู้ใดก็ตามครับ เขามีรายได้เขายิ้มได้เขามีความสุข สิ่งนั้นคือสิ่งที่ผมต้องการเนาะฉะนั้นเวลาผมไปแล้วสมมุติว่าผมไปช่วยงานแล้วปึ๊บนี่ แล้วไปเบิ่งผลงาน ที่ผมช่วยไปแล้วนะ มันบ่เมื่อยเลยท่านมันก็เมื่อยเด้เข้าใจบ่หากแต่ว่าถ้าเฮาช่วยไปแล้ว รายได้ทุกท่านบ่เกิดขึ้นเนาะไปช่วยท่านเนี่ยเว้าก็เว้าให้แล้วความรู้ก็ให้บ่แล้ว รายได้บ่เกิดขึ้น เอาคนมาไปปึ๊บท่านก็บ่ปิดฮอด สมาชิกสำบ่ปิดฮอดสมัครเขาบ่ปิดฮอดโกนำเขาบ่เฮ็ดหยังกับเขานะ แล้วเฮาก็ให้ความรู้ไปเมื่อยแล้วผู้ผมเมื่อยกว่าเก่าเด้หัวเหมือนกับเอ้ยอีหยังวะ มาให้ปานนี้แล้ว ก็ยังบ่เห็นเฉียดหยังคือต่อแล้วก็รายได้ท่านก็บ่เกิดขึ้นพวกผมบ่ happy คือว่าเพราะหยังการเฮ็ดธุรกิจร่วมกันนี่ท่านต้องมีรายได้เพราะท่านถ้าว่าท่านมีรายได้จากพวกผมนี่เป็นคนเว้าให้เป็นคนให้ความรู้ให้เป็นคนสอนวิชาให้ท่านน่ะเปลี่ยนแปลงชีวิตมื้อนี้ให้ท่านฟังเข้าใจตรงกันเด้อครับเด้อว่าพวกผมคิดจังไดว่าซั่นซะให้เขาจะว่าพวกผมนี่คิดจังไดในการเฮ็ดธุรกิจตรงนี้เนาะเวลาพวกผมไปช่วยท่านสิอยู่ไสก็ตามนี่ พวกผมจะเบิ่งผลงานว่าเวลาเฮ็ดไปแล้วปึ๊บท่านนี่เกิดมีรายได้บ่แล้วทุกคน happy บ่เขายิ้มได้บ่แล้วก็แม่ทีมเนี่ยสิเอาคนมานั่งฟังต่างๆเนี่ยพวกผมเว้าแล้วก็เฮ็ดให้เขามีความสุขบ่มีความสุขแล้วเขาเกิดธุรกิจร่วมกันบ่แล้วก็ผู้นำมีรายได้บ่แล้วก็ผู้ตามเดินตามนี่มีรายได้บ่สินะ แต่ถามว่าผมเว้าจนจบเว้าจนเมื่อยเว้าจนกลับมาแล้ว ยอดท่านก็บ่มีแล้วบ่มีไผได้เงินจักบาท พวกผมก็บ่ฮู้ว่าสิจังไดมันบ่มีความสุขสุดท้ายมาผมก็คิดว่าการสิเฮ็ดธุรกิจร่วมกันประสบความสำเร็จอันนี้ตัวท่านต้องมีรายได้เข้าใจบ่ตัวท่านต้องมีรายได้เพราะถ้าว่าตัวท่านบ่มีรายได้ถึงท่านจะฮักผมแค่ไหนก็ช่างท่านจะบอกว่าบ่เป็นหยังดอกอาจารย์บ่มีรายได้ก็อย่ามันขอแต่ ฮักกันแล้วก็พอนี่ผมบ่เชื่อว่าท่านฮักผมขนาดนั้นเพราะว่ามื้อนึงท่านบ่มีรายได้ ท่านก็จะหารายออกจากบริษัท ล้มเลิกจากภารกิจที่ร่วมนำกันนี่ไปใน BP ASEAN Penta System แล้วเราก็สิได้เจอกันจังได๋ แล้วสิได้ฮักกันคือบอกจังได๋ฉะนั้นผมบ่เชื่อฉะนั้นผมจะเชื่อตัวเมื่อว่าท่านเกิดรายได้จริงๆจากธุรกิจเครือข่ายที่เราสร้างร่วมกันมาแต่ถ้าท่านบ่มีรายได้แสดงว่า ระยะเวลาที่เราจะเจอกันนี่ เริ่มจะหายไปทุกๆวันทุกๆวันแทนที่ว่าสิมีการก่อสานสัมพันธ์กันเนาะฮักแพงกันเหมือนพี่น้องร่วมอุทธรเดียวกันเหมือนญาติพี่น้องที่เกิดมารวมกันแท้ๆนะที่จะสามารถอยู่ในระบบของ BP ASEAN Penta ในขับเคลื่อนในขนาดใดต่อเมื่อว่า ทุกๆท่านเนี่ยต้องเกิดรายได้กับระบบ BPSM ไวตา ฉะนั้นพวกผมจะเบิ่งการเติบโตเบิ่งการอยู่นำกันได้จากรายได้ของท่านเนาะฉะนั้นเวลาพวกผมทำงานให้ท่านท่านต้องมีรายได้ เนาะฉะนั้นจากนี้ไปคือเวลาผมไปช่วยนี่ท่านต้องเกิดรายได้ขึ้นมาถ้าท่านบ่เกิดรายได้ต่างๆนี่ พวกคน อยู่บ่ได้คืออันน่ะว่าอยู่บ่ได้จังได๋จักสิไปซอยท่านอีหยังไปเว้าแล้วก็แล้วบ่เว้าก็เว้าเท่ากัน ไปจัดคอร์สให้กับบ่จัดคอร์สก็เท่ากัน แล้วสุดท้ายมันจักสิไปเฮ็ดหยัง ผมก็จ่ายน้ำมันรถไปเหมือนกัน ตัวท่านก็จ่ายน้ำมันรถมา เผลอๆคันเอาโรงแรมเนี่ยก็เสียเงินให้โรงแรมไปซื่อๆสุดท้ายมาเท่ากับศูนย์ต่างคนต่างศูนย์มันก็บ่ได้เนาะฉะนั้นมื้อนี้เฮาเฮ็ดธุรกิจร่วมกันเนาะเฮาก็ต้องมีรายได้ทุกคนมีรายได้พวกผมก็ได้ถึงรายได้ก็มีแต่ว่าในช่วงที่ผมไปต่างๆเนี่ยผมอาจจะบ่ได้หลายดอกผมก็ได้แต่เพียงน้ำมันรถหยังซื่อๆเนาะในการไปก็ยังดีแต่ว่าสิ่งที่ผมจะดีใจกว่านั้นก็คือท่านเนี่ยประสบความสำเร็จคือสิ่งนี้นี่ที่ผมต้องการเนาะตัวนี้ต้องเข้าใจตรงนี้นำกันก่อน